ขอต้อนรับและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ว่าดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนเมษายน นับว่าจะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ภายในช่วงนี้พูดถึงในด้านของการงานของชาวราศีตุลภายในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็จะเป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นมีฐานะที่เรียกว่ามั่นคงงานแต่ละงานนั้นก็จะเป็นงานที่ยั่งยืนและก็ถาวรท่านทำแล้วก็จะมีเพื่อนฝูงอีกมากมาย คอยล้อมหน้าล้อมหลังคอยสนับสนุนท่านบางท่านนั้น จะมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างถิ่นต่างแดนและจะสร้างผลงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทก็จะเป็นที่รักใคร่ ของคนทั่วไปโดยเฉพาะเจ้านาย ก็จะให้ความไว้วางใจท่านอยู่เสมอ บางท่านนั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนยศไปอีกขั้นหนึ่งบางท่านนั้นก็ทำงานที่ดีกว่าเดิม ขึ้นไปอีกบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับในด้านการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านจะหยิบจับอะไรหรือท่านจะเปิดกิจการอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีกำไรอีกเช่นเดียวกัน ในด้านของการเงินนั้นท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเรียกว่าเงินในช่วงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางท่านนั้นจะมีเงิน เหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็เอาไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีรายได้งอกเงยขึ้นมาอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางท่านนั้นเอาเงินนั้นไปเที่ยวหมุนหรือว่าเอาไปลงทุนก็จะเป็นการดีบางคนก็เอาไปซื้อเกี่ยวกับโรงศพหรือว่าจะไปซื้อตะเกียงหรือว่าปิดทองพระประจำวันปล่อยปลาปล่อยนกอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะดีและก็จะคลาดแคล้วต่อสิ่งที่เลวร้ายทั้งปวงรวมถึงในสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภอย่างเห็นได้ชัดในด้านของความรักชาวราศีตุล ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านจะพบเนื้อคู่ที่ดี บางคนก็เข้ามาตีสนิทมาพูดมาจามาคุยชักชวน หลอกให้เรามาหลงรักก็มีในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีอำนาจ มีวาสนาใครเห็นใครก็นิยมยกย่อง ให้เกียรติตัวท่านอยู่เสมอ ท่านจะพูดจะจาอะไรก็มีคนคอยเชื่อฟังท่านอยู่ พูดอะไรก็มีคนให้นับหน้าถือตาท่านอยู่ แต่ขออย่างเดียวท่านอย่าเจ้าชู้เป็นเด็ดขาด ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ท่านจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยมีความสุข เคยมีความสนุกสนาน แต่ถ้าหากว่าท่านลิเจ้าชู้มีคู่อีก หรือว่าไปมีแฟนอีก อันนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นลำบากมากขึ้น จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นแตกหักเกิดการวุ่นวาย บางคู่นั้นก็ถึงกับมีการแยกทางกัน เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้อย่าเจ้าชู้เป็นเด็ดขาด ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศี ตุลนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของวันที่เดือนสงกรานต์นี้ หรือว่าในช่วงของปีที่มีความสุขนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ ชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างงดงาม ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ หยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ การงานก็จะไม่ติดขัด ในเรื่องของการเงินการทองก็มีสะพัดเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองมาหาท่าน อยู่เรื่อยๆ บางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนก็ได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองเป็นคนร่ำรวย หรือว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีสตุ้งสตางค์ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นจะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านยิ่งทำยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน บางคนนั้นก็เข้ามาพึ่งพาอาศัยท่านในเรื่องของการทำงานก็มี บางคนก็มาสมัครทำงานร่วมกับตัวเรา เราก็ขอให้ท่านนั้นจงตั้งอกตั้งใจร่วมงานกับเราและก็ทำงานในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานชาวราศีตุลนั้นจะไม่มีการบกพร่องท่านเป็นคน ที่เรียกว่าทำงานโดยที่เรียกว่ามีโชคมีลาภนำพาจึงทำให้ดวงชะตาของท่านมีความโดดเด่นเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีการ จับจ่ายใช้สอยบ้างแต่ก็เล็กน้อยบางทีก็เหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงหรือว่าไปเขย่าเสี่ยงซีอันนี้ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านให้ท่านลองดูก็ได้ในช่วงของเดือนนี้ถือว่าดวงของชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ทางนั้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ดวงชะตาต่างๆนั่นก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะอยู่ในกรอบที่ดีจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีงานหรือก็มีเงินอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไปติดเชื้อหรือไปติดเอาผู้อื่นมาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนให้ท่านระวังไว้การเดินการเหินอีกเช่นเดียวกันอย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวได้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่มากก็น้อยชาวราศีตุลนั้นต้องระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีการทำมาหากินก็ถือว่าดีชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือน เมษายนนี้เราสรุปให้ท่านได้รับฟังกันเลยว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสทองเข้ามาท่านท่านจะลงทุน อะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยไม่ต้องจดจดจอจอ หรือมัวลีลีรอรอท่านทำท่านก็ยิ่งได้เงินได้ทองในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงของสงกรานต์ให้ท่านระวังไว้บ้าง จะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้ หรืออาจจะเกิดกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี มาตุลในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านใดที่ว่าหาเงินนั้นยากแต่ชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนเมษายนจะหาได้ง่ายอย่างง่ายดาย ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีในช่วงนี้เขาก็เอาอกเอาใจดีพูดจาอะไรก็ทำตามสัญญา และจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีตุลในเรื่องของการงาน การงานก็ถือว่าดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ หยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเรา แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี